ของเล่นกับขนมมาหลินก็เคยสุ่มมาแล้ว แต่ว่าหลินเชื่อว่าอันเนี้ยหลาย ๆ คนคงไม่เคยสุ่มแน่นอน นี่เลย ฉันไปเจอมา ยาสีฟันค่ะ ซึ่งเขามีจุ่มทั้งหมด 9 ลายรวม secret เลยนะ มันก็จะเป็นเหมือนที่ติดมือถือด้านหลังอะยาสีฟัน Veldent อันเนี้ยเป็นรุ่น limited เลยนะทุกคน เขาทำมาเป็นกล่องสุ่มด้วยอะซึ่งลายที่หลินอยากได้ก็จะเป็นลายน้องแมวอันนี้ ฟันสวย แล้วก็สีฟ้านี่รอยยิ้มของดอกไม้ แล้วก็ตัว secret ช่วยรัวใจให้ได้ secret หน่อยนะ โอ้แน่นอน เปิดมาก็ได้ยาสีฟัน Veldent เลยนะ แอบมองลาย ตรงใจหลินมาก น้องฟันแข็งแรง สีน่ารักมาก เฮ้ย เป็นลายที่หลินติ๊กอีกแล้ว เนี่ยสีฟ้านี้ ต่อไปสูตรนี้เลย สมุนไพรบำรุงเหงือก ตัวเนี้ยบอกเลยว่าสมุนไพรเนี่ยเขาใส่มาให้แบบว่าอัดแน่นมากๆเลยนะ เป็นสูตรที่หลินใช้อยู่ด้วย เพราะหลินเพิ่งไปถอนฟันมา และเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใส่ฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกด้วย Secret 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 เป๊ะมาก ลายน้องแมว ที่หลินติ๊กเหลือ secret แล้วเนี่ย น้องปากสวย อู้ลายแรก น้องฟันสวย กล่องสุดท้ายพอดี secret ออกเนี่ย เงาเหมือนกันเป๊ะเลย ไหนขอดูลายหน่อยดิ น้องมองบน แปรงฟันแบบมองบนอย่างเงี้ย สวยไหม Veldent ยาสีฟันสุด cool รุ่น Limited Edition หาจุ่มลายน่ารักน่ารักแบบนี้ได้แล้วที่Watsons และ EVEANDBOY